มันขยับได้ไหม มันขยับได้ไหมอ่ะ
ต้องเดินผ่านดูสิ ขยับ
แซมโมซอรัส สุธีทรนี
ตินตินตกใจ
มีลูกกับแม่จริงๆด้วยอันนี้แม่มัน นี่ลูกมัน ไหนเต้นอันนี้มันอะไรเหรอเต้นตินตินอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่พัทยาครับ
พัทยา
มัน
Dinosaur Kingdom ใช่ไหม มานี่
ขยับ
ไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นครับไข่ใหญ่มาก
โอ้ไข่เหรอ ถ่ายเสร็จ ไหนไข่อยู่ไหนครับ
นู่น
โอ้ ขึ้นมาได้ไหมครับโอ้ยตินตินต้องเป็นไข่ตัวเล็กนู้นน่ะ เราสะดุดนะ นี่ต้องเป็นไข่เด็กไข่เด็ก โผล่หน้ามานะโผล่หน้ามาโอ้ยตินตินออกจากไข่ไดโนเสาร์ ป้าเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันป้า
ไปกันเลย
ทางนู้นเลย
เจอไดโนเสาร์ตัว ก็ปาตายา
ไหนเข้าไปดูสิ ตุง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  ตินตินเข้าฟรีไหมครับ
เป็นร้อย
อะไรเนี่ยอันนี้ก็
มันเหมือนเทอราโนดอนไหม
มันเหมือนนะ
เหมือนไหมลองไปดูใกล้ๆสิ
เหมือนมากแต่ว่ามัน
เหมือนเทอราโนดอนทำท่ากลางปีกนี่ ทำท่ากลางปีกนี่
ขยับขยับขยับ
โอ้ยตินไดโนเสาร์คอยาวใหญ่มากเลย
ตัวนี้ไม่มีเขี้ยว
ไหนไปดูสิตัวนี้ไม่มีเขี้ยว อันนี้คือซิลินทอนนา
ตัวนี้ไม่เห็นไหม
โคราช
ตัวนี้ไม่มีเขี้ยว
เอนซิส ตัวนี้รู้เปล่าตัวนี้อยู่โคราชเหมือนเราเลยอ่ะ นี่
ตัวเดียว
ซิลินทอนนาโคราช เอนซิส เนี่ย เอ้ยมีงูด้วย โอ้ย
ขยับขยับ
เฮ้ยมันขยับได้อะ
ขยับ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 
งูตัวนี้ล่ะงูน้อยตัวนี้ล่ะ
ขยับขยับขยับไปได้
ป้า
มันไม่น่ากลัว
ไดโนเสาร์3ตัวนี้สิ4ตัวเลย
จับได้ไหม
โอ้
จับได้ไหม
ทำไมมัน ใหญ่อย่างเงี้ย
เขากั้นรั้วไว้นะครับ
มันขยับได้ไหม
ไปดูใกล้ๆ
มันขยับได้ไหมอ่ะ
ต้องเดินผ่านดูสิ
ไม่ขยับครับ
ขยับได้อยู่มีเสียงไม่ใช่เหรอ มีเสียง
ขยับขยับ ขยับขยับขยับ ขยับขยับ ขยับ ตัวนี้มันขยับปากนะ
อ๋อนี่ขยับหางอ่ะ นี่ขยับหาง
เฮ้ยขยับห่างได้
อันนี้ขยับหางเห็นไหมน่ะ เห็นไหมครับขยับหางได้
อันนี้คือเสียงไดโนเสาร์
ตินตินอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์ อนุบาลเหมือนตินตินเลย เนี่ย เขาอยู่ชั้นอนุบาลเหมือนกันเดี๋ยวตินตินเลย ตินตินดูตัวนี้ตัวน้อยเนี่ย
ตัวนู้นกันไหม
ไปค่ะ
อันนี้คือพาราโซโล โลฟัส เดินเข้าไปดูสิครับ
เจนซี่ไม่จับเชือก
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวเราไปดู
อ่านสิตุ้งกิ้ง เก่ง
ซุงกิงโกซอรัส ชื่อเหมือนเกาหลีเลยอ่ะ
ตัวนี้กำลังกินพืชอยู่
กินพืชเอากินข้าวเห็นไหมพาราซอ
พาราโซโลโลฟัส เนี่ย โอ้ยมีหงอนด้วยเนี่ยตัวนี้มีหงอนด้วยเนี่ยตินติน
ตัวจริงมันตัวใหญ่เท่านี้เลยไหมอ่ะ
โซลัส
อันนี้อูราโนซอรัส
อูลาโนโซลัสอูลาโนโซลัสอูลาโนโซลัสครับ ไดโนเสาร์ตัวอูลา
ทำไมแขนมันเป็นอย่างนี้
สงสัยแขนมันหนัก
หรือว่ามันมีสี่ขา พอยกขา
ตัวนี้เรียกว่า อะไรเนี่ยไม่รู้
อันนี้ไม่เคลื่อนไหว
อันนี้คือชื่อว่าอะไร โซลัสอูราโดโซลัสเจ้า ตัวใหญ่ๆตัวนี้คือตัว เราไปดูตัวนู้นกันไหมครับ ไปกันเลย
อุ้ยระวังนะเฮ้ยอะไรหรอ
อะไร อะไรเหรอ โอ้ยตัวนี้ มันเป็น baby สองตัวแน่ๆเลยเนี่ยตินติน
มันไม่กิน
เนี่ยเป็น baby สองตัวเลยเนี่ย เห็นไหมน่ะ ตัวนู้นพ่อแม่มันน่ะ
มันมองหาใคร
มองหาตินตินไง
จริงๆดูนี่ราคาไดโนเสาร์
ตินตินต้องโบกมือให้มัน
เอาเข้าไปดูใกล้ๆไหม เข้าไปดูใกล้ๆไหมมา
ตัวนี้มันมอง หาใคร
ป้าเราไปดูตรงนั้นไประวังตกหลุมนะ
นะเราทำได้ยิน
อยากเล่นเหรอ
ไม่อยาก
เป็นดูลูกจิ๋ว
ดูจิ๋ว มันมี
ลูกจิ๋วเหรอ
ตัวไหนเนี่ย
ลูกจิ๋วเหรอโอ้ยขยับคอได้ด้วยจริงๆเข้ามาดูสิ ขยับหัวได้ใส่หัวได้เนี่ย
ตัวเล็กตัวจิ๋ว
มาดูสิ นี่
ตัว
เฮ้ย ตัวเท่าตินตินเลยอ่ะ สูงเท่าตินตินเลย
ไปเราไปดูสเตโกซอรัสสเตโกซอรัสใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับสเตโกซอรัสใช่ไหมครับ โอ้ยมันส่ายหัวได้ด้วยสเตโกซอรัส โอ้ตัวนี้ก็ใช่นี่
ทำไมขยับแขนเลย
นะ
ตาเขียวตาสีเขียว
ตาสีกรีน มันลอยได้ด้วยมันไม่น่ากลัว
น่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัว
เหรอมันเป็นมิตรเหรอ
เป็นตัวที่เลี้ยงไม่ใช่
มันเป็นมิตรกับตินตินเหรอ
ดู ตัวนี้มันตัวมันจะหลับตานอนหรือเปล่า
หลับตานอน คุยกัน สูงมากค่ะใช่ไหม โอ้โห
มันคิดถึงแม่
รอลูก
เรา
มันเป็นอะไรนะ
มันคุยกัน
นี่แบรคิโอซอรัส
แบล็คิโอซอรัส
ใช่แบรคิโอก็ได้
แบล็คิโอซอรัส อุ้ยสเตโกซอรัสอยู่ตรงนู้น หน้าไม่ดุเลยจินไม่กลัว
หน้าไม่ดุ ไม่กลัว
จินไม่กลัวนะมันหน้าไม่ดุ
ตอนนี้มันกำลังกินต้นไม้กินใบไม้
ตัวนี้คอยาวมากเลยดิ
เขากินไม่ถึง
โอ้แล้วอันนี้เราก็จะเข้าไปดูอะไรครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังไดโนเสาร์กัดมือเห็นไหมครับ ระวังไดโนเสาร์กัดมือ โอ้ดูตัวนี้สิ มีขนด้วย มีขนด้วยครับ แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ดูเป็นตัวขยับไก่ขา
เหรอ
ตัวขยับขา
ระวังครับ
ขาเขายาวมากแล้ว
ไดโนเสาร์มีขน
นี่ไงทีเล็ก
ไป
เจอแล้วเหรอ
ดูทีเล็กกัน
ไอ้เลยว้าวโอ้ โอ้ อันนี้คือใจเทราท็อป
โอ้ไทรเซราทอปจริงได้ไปดูไทรเซราทอปก่อน
ใจเต็มกระต๊อบ
ตัวใหญ่ดีจังเลย
เราไปดูทีเล็กกันไหม
อย่าเข้าไปไทรเซราทอปตัวใหญ่มากเลย เอออย่าเข้าไปลึกมาก
เราไปดูไดโนเสาร์มีปีกกันไหมครับ ไปกันเลย
อะไรก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ตัวนี้มันใหญ่มากเลยไดโนเสาร์มีปีกตัวเนี้ย ระวังน้ำครับ เควสซานโคลัส
ก็ดูสิ มีงูหรือเปล่า
ว่านี่ว่า ว่าจะหน่อย ใจยาวมาก
ไหนเต้นอันนี้นั่นอะไรเหรอ
ว่าตัวหน่อยล่ะ
อย่าเหยียบตัวเดียว สยาม
แซมโมซอรัส สุธีทรนี
ตินตินตกใจไหม
ไปดูตัวนู้นกัน
นี่เดี๋ยวเราวนซ้ายออกไปเนี่ย
ตัวนี้
เต้นอันนี้ดู แพคีไลโนซอรัส
แต่
โอ้ยมันไลโนเหมือนแรดเลยอะ แรดไลโนซอรัสใช่ไหม
ใช่ครับ
ไลโนซอรัสใช่ไหม
นี่ไง
อันนี้แพ คิโลโนซอรัส
ใช่คือ เหมือนตัวนี้เลย ไปดูตัวนี้กัน นี่น่าตัวจับเลย อ้า อ้า ลิงยาวเรื่องขยมขยม
มาจุงกาซอรัส
มาจิงจาโจรัส
มาจุงกาซอรัส
เจอทางใครเนี่ย เด็ก
มันเล็กมาก
อันนี้มาจุงชื่อมาจุงมาจุงกาซอรัส
มาจุงกาจูรัส
แขนมันเป็นแบบนี้
โล โคโด จะไปโดโทรัส
เวนอคอนคาเวเนเตอร์ อันนี้กินเนื้อใช่ไหม กินเนื้อไหมฟันแหลมนี้กินเนื้อไหม อันนี้คือคามาลาซอรัส
คามาลา
มันมีลูกกับแม่ด้วยนะ
ครับ
มีลูกกับแม่จริงๆด้วยอันนี้แม่มัน
อันนี้
มีลูกมัน
คนใช่ไหม แม่กับลูกนะคะ ลูกที่จะเอาลูกไดโนเสาร์ไปที่ไหน
ตินตินขยับเนี่ย มันมีตาด้วย ไม่ต้อง
อันนี้คือซันโมซอรัส ซันโมซอรัส นาซูโตะ ชื่อนาซูโตะ
นั่นมันมีมินิซู
ใช่
เรารอดูเรา
โอ้ย
ไปไปไป
เอาจริงๆจะนั่งตัวไหนครับ นั่งอันไหนครับจริงๆ นั่งทั้งสองอันเหรอจะนั่งตัวไหนก่อน เอารถรางหรือว่าเป็น ไดโนเสาร์หมุน ไม่ใช่ม้าหมุนไดโนเสาร์หมุน อันนี้ก่อนเหรอ เดี๋ยวเราไปซื้อ ตั๋วเข้าชมตั๋วเครื่องเล่นก่อนนะ สนุกไหมครับ โอ้ โอ้
จับดีๆนะ
เจน
จริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ตินขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์จับใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย